Two, three, let's go.
ค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่องของเจด้ากันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราเนี่ยก็จะมาทำคลิป Review Beauty My Favorite Skincare ในปีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะบอกว่าจะมาแบบเขาเรียกว่าแหละบอกต่อ skincare ที่มันบอกว่าใช้ดีนะคะ ทุกคนเลยจะบอกว่าสกินของ skincare ของที่จะได้ใช้บางตัวเนี่ยจะบอกว่าราคาถูกมากนะคะ ทุกคนแล้วใช้อ่ะมันก็คือเห็นผลนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือหน้าก็แบบถามว่าดีขึ้นไหมก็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 ดีขึ้นแหละทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะคือจริงๆ แต่ก่อนหน้าก็ดีกว่านี้บอกเลยว่า แต่ก่อนหน้าดีกว่านี้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็เออเผลอไปใช้ skincare ตัวนึงแล้วมันก็แบบเออ สิวก็คือปะทุเป็นโกโก้ครันช์เลยนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยสรรหา skincare ที่ใช้นะคะ ทุกคนแล้วแบบรู้สึกว่ามันเห็นผลนะคะ ทุกคน skincare ตัวไหนที่จะได้ใช้แล้วมันเห็นผลจะมาบอกต่อกันนะคะ ทุกคนค่ะก็นี่จะบอกว่าเตรียมมาเยอะมากทุกคน อันนี้จะเป็นเซซ่า skincare ที่จะได้ใช้นะคะ คือ เยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ คือกว่าหน้ามันจะดีขึ้นอะเสียมาเป็นแสนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกที่เราจะมาแนะนำก็คือจะเป็นหมวดหมู่นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะจะเป็นพวกแบบว่าเรียกว่าอะไรทำความสะอาดหน้านะคะ พวก cleansing สบู่อะไรพวกนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ที่ตัวแรกของเจด้านะคะ ทุกคนค่ะก็คือจะเป็น cleansing นะคะ cleansing ที่เจด้าใช้จะเป็น cleansing นมแพะเลยนะคะ จะบอกว่า cleansing นมแพะเนี่ยคือใช้แล้วอะเลิกใช้ไม่ได้อีกเลย ตอนนี้ก็คือใช้อยู่ประมาณ เจ็ด ขวดนะคะ ถือไม่ไหวแล้วจริงๆ คือเยอะมากทุกคนนี่เห็นไหมจะบอกว่า cleansing นมแพะเนี่ยเป็นพูดอย่างนี้ดีกว่า cleansing เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะมันเป็นอันดับแรกของการดูแลผิวนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นการแบบว่า clean หน้าผิวทำความสะอาดผิวช่วยลดการเกิดสิวได้ดีมากๆ ขั้นตอนของการ clean หน้านะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสิวซ้ำซากแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะใช้อะไรก็ไม่หายนะคะ แนะนำให้ clean หน้าให้ลอง clean หน้ากันก่อนเลยใครที่ไม่เคย clean หน้านะคะ ทุกคนซึ่ง cleansing นมแพะเป็นอะไรที่จะได้ประทับใจมาก เพราะว่าหนึ่งเลยกลิ่นหอมกลิ่นน้องเขาคือหอมอ่อนโยนคือแบบว่ากลิ่นก็รู้ได้เลยอะว่ามันอ่อนโยนนะคะ ทุกคนที่สำคัญเวลาเช็ดไปแล้วเผลอเข้าตาอะไรเงี้ยมันไม่แสบตาเลยนะคะ ทุกคนค่ะชอบมากนะคะสำหรับน้อง cleansing นมแพะตัวนี้ให้ไปเลยค่ะสิบ สิบ สิบปังมาก มาก็จะเป็นละลายสิวเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็คือยังอยู่ในหมวดหมู่ของการอ่าเขาเรียกว่าอะไรชำระผิวหน้านะคะ ทุกคนค่ะเขาเรียกขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวแล้วกันเนาะเรียกว่าขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นน้องละลายสิว Powder Skin ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนจะได้เนี่ยใช้ไป สาม หลอดแล้วนะคะ ทุกคนตัวละลายสิวเนี่ยจะเป็นการลดต้นตอสิวทำให้สิวของเราเนี่ยกดง่ายนะคะ เหมือนพวกสิวอุดตันอะไรเงี้ยคือพวกสิวอุดตันอ่ะมันจะไม่หายนะคะ ทุกคนนอกจากว่าเรากดนะ ซึ่งการใช้ละลายสิวเนี่ยมันทำให้แบบว่าลดสิวอุดตันได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยเวลาเรากดอ่ะมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกดง่ายทำให้ผิวของหน้าของเรามันจะได้ไม่ช้ำมากยิ่งกว่าเดิมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนคะจะบอกว่า skincare ที่ Jaida จะมาแนะนำวันนี้เนี่ยมันเป็น skincare ออนไลน์หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะไม่มีขายที่แบบเซเว่นร้านยาอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ทุกคนค่ะก็คือซื้อจากออนไลน์หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้ก็คือเป็น step ที่สองที่ Jaida ใช้ ซึ่งจะบอกว่า love มากสำหรับปีนี้นะคะเพราะเพิ่งใช้เป็นปีแรกแล้วก็ใช้แบบว่าสาม สามเขาเรียกว่าสามขวดเลยเฮ้ยสามหลอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็ได้แหละปังมากนะคะสำหรับน้องตัวละลายสิวตัวนี้ใครที่มีแบบว่าสิวขึ้นแบบพวกสิวตันสิวเสี้ยอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนค่ะที่จำเป็นต้องกดอะไรเงี้ยแนะนำให้ทาละลายสิวกันก่อนเลยนะคะ ปังมาก โอเคค่ะ cleansing แล้วก็ละลายสิวเป็นที่เรียบร้อยต่อมาก็คือจะในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าพวกแบบโฟมโฟมล้างหน้าอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนบอกก่อนว่า Jaida เนี่ยใช้เป็นสบู่นะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะนี่คือจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นสบู่ก้อนทุกคนซึ่งชอบมาก ลองเปิดใจใช้สบู่ก้อนของแบรนด์นี้ก้อนแรกใช่ไหมอืมอืมดือจริงๆค่ะทุกคนค่ะคือไม่ว่าจะเป็นทั้งกลิ่นทั้งแพ็กเกจทั้งคุณภาพใดๆ ดื้อหมดเลยตัวนี้ดื้อหมดเลยไม่พูดไม่ได้จริงสำหรับน้องสบู่ตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะจะเป็นสบู่ของแบรนด์ Love Potion นะคะนี่จะได้ใช้ไปสามก้อนเลย จะได้เริ่มใช้สบู่ก้อนของ Love Potion ตอนประมาณแบบเอ่อกลางปีนะคะ ทุกคนค่ะพอใช้ปุ๊บเนี่ย ชอบเลยชอบเลยจริงๆแล้วก็ต้องใช้แบบว่าติดต่อกันตลอดตลอดอะทุกคนคือไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรแวะเข้าห้องน้ำเพื่อไปใช้อย่างอื่นได้เลยนะคะทุกคนต้องตัวนี้เท่านั้นและจะบอกว่าใช้มาตั้งแต่กลางปีจนตรงนี้ตอนจนตอนนี้เดือนธันวาจะจะหมดปีแล้วนะคะเพิ่งใช้ไปแค่สามก้อนจะบอกว่าคือน้องเขาอะก้อนใหญ่แล้วก็เวลาแบ่งใช้อะมันใช้ได้นานมากทุกคนซี่หนึ่งแล้วจะบอกว่าความหรูหราของแพ็กเกจแพ็กเกจเขาสวยมากจริงๆอะทุกคนนี่ จะบอกว่าก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะถูกมากนี่แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นสบู่ที่จะได้แบบว่า เอ่อหักไว้นะคะ ทุกคนค่ะเอาไว้ใช้นะเวลาสบู่ที่ใช้อยู่หมดนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคือหรูหรามากแล้วกลิ่นเขาคือกลิ่นองุ่นเลยช่วยลดสิวได้ดีมากๆทำให้สิวแห้งไวนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสคำว่าหน้ากระจ่างใสเนี่ยคือมันช่วยได้จริงๆทุกคนคือเห็นผลเลยนะคะสำหรับน้องสบู่ก็ Love Potion นะคะใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากลองก็คือไปลองไปซื้อตามๆกันได้นะจะบอกว่าดีมากๆใช้แล้วก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนหมดไปสำหรับหมวดหมู่ของการเขาเรียกว่าทำความสะอาดผิวนะคะ ทุกคนค่ะต่อมาจะเป็นในหมวดหมู่ของการเตรียมผิวก่อนลง skincare นะคะ ทุกคนค่ะซึ่งก็คือโทนเนอร์นั่นเอง แต่ว่า Jaida เนี่ยจะใช้เป็น pad โทนเนอร์ของเมทราตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะจะบอกว่าใช้ดีมาก ตัวเนี้ยใช้ไปเพิ่งใช้ไปแค่ซองหนึ่งซองแรกนี่เป็นซองแรกนะคะ ส่วนซองที่สองเนี่ยกำลังสั่งมานะคะ ทุกคนทำไมใช้แค่ซองแรกถึงต้องพูดถึงต้องออกมาพูดเป็นแบบว่า favorite สำหรับปีทั้งที่ว่าใช้ตอนแบบว่าจะหมดปีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเห็นผลจริงทุกคนเห็นผลจริงๆ น้องเขาเป็น pad โทนเนอร์ที่มีสองด้านนะคะ ด้านปุ่มแล้วก็ด้านเรียบ คือด้านปุ่มเนี่ยใช้ไปแล้วอ่ะทุกคน มันมีความแบบช่วยลดสิวเสี้ยนได้ดีมากๆ ตอนแรกที่ตัดสินใจซื้อแพดโทนเนอร์ยี่ห้อเนี้ย เพราะว่าเราอ่ะมีสิวเสี้ยนที่ค้างตรงนี้แบบมันเป็นฝอยๆ เวลาเราไปลูบมันแบบมันดูสกปรกอ่ะทุกคน ก็เลยสั่งไป ก็เลยสั่งซื้อมาใช้ แล้วก็สรุปว่าใช้แล้วอ่ะหมดไปหนึ่งซองอ่ะทุกคน สิบสอง แพดอ่ะ คือสิวเสี้ยนแบบว่าลดลงแบบลดลงจริงๆ เวลาจับไปคลำไปอย่างเงี้ย มันไม่มีความแบบว่าเยยๆเหมือนแต่ก่อนอ่ะทุกคนที่สำคัญไม่รู้ว่าช่วยลดรอยดำด้วยหรือเปล่า แต่ว่าใช้แล้วลดรอยดำได้ดีมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะก็เลยสั่งมาอีกนะคะ ทุกคนค่ะคือปังมากสำหรับน้องแพทโทเนอร์เมทาตัวนี้นะคะ ให้ไปเลยสิบเต็มสิบเหมือนกันนะ จะบอกว่าสิบเต็มสิบทุกอันเลยเพราะมันดีทุกอันเลยถ้าโทนเนอร์ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะต่อไปก็คือจะมาเป็นในหมวดหมู่ของ skincare นะคะ ทุกคนค่ะ skincare ที่จะได้ใช้เนี่ยจะเป็นอยู่สองยี่ห้อนะคะ ก็คือยี่ห้อแรกจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเซรั่มโซนะคะเซเป็นเซรั่มที่จะได้ขายอยู่นะคะ ทุกคนเซรั่มโซตัวนี้เนี่ยนี่ค่ะ ใช้มาสามขวด แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นสูตรลดรอยแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ ใช้ไปสองขวดนะคะ จริงๆก็คือมีอยู่นะคะ มีอีกนะคะด้านในก็ขนมาเท่านี้พอนะ เยอะไม่ไหวจริงๆนะคะ ทุกคนเซรั่มโซทำไมถึงเป็น skincare of the year สำหรับปีนี้ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่อย่างที่บอกแล้วว่าเออเราไปใช้ skincare ตัวหนึ่งมาทำให้หน้าของเราเลยมันแบบเป็นสิวบุบเป็นโกโก้ครันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยลองใช้เป็นเซรั่มโซเพราะเนื่องด้วยว่าน้องเขาเป็นเซรั่มของคุณหมอนะคะ ทุกคนค่ะแน่นอนความปลอดภัยก็คือต้องยืนหนึ่งและเขาก็เคยอยู่ในตลาดออนไลน์มาแบบห้าปีอะไรเงี้ยแล้วก็เออเชื่อใจกันนิดนึงก็เลยไปซื้อลองมาใช้นะคะ ทุกคนค่ะสรุปก็คือสิวมันยุบไวสิวมันแห้งไวแล้วก็แบบพอมันยุบไวใช่ปะพอมันยุบไวเลยยุบเร็วขึ้นมันก็แบบเห็นผลดีมากทุกคนแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องคือปังปุไม่ไหว ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นช่วยในเรื่องของลดรอยใช่ไหมลดรอยก็คือรอยที่มันไม่รอยที่มันเพิ่งขึ้นอะไรเงี้ยมันลดได้ดีมากส่วนรอยที่มันอยู่มานานแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทุกคนค่ะก็คือจะต้องค่อยๆลดกันไปเหมือนแบบแถวเนี้ยมันเป็นรอยที่มันอยู่มานานทุกคนจะใช้แบบว่าให้มันปุบปับอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เนาะนั่นเลยค่ะทุกคนค่ะก็ยังเป็น skincare of the year สำหรับปีนี้อยู่นะเพราะทำให้ทำให้สิวแห้งจริงๆนะคะทำแบบว่าพรากหน้าของเราจากหน้าสิวก็กลายเป็นหน้าร้อนแล้วเราก็คือค่อยๆรักษากันไปนะคะส่วน skincare ยี่ห้อที่สองที่จะได้ใช้นะคะ ทุกคนค่ะจะเป็นแบรนด์เดียวกับสบู่เลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ Love Potion นะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นเซรั่มแบบลดสิวที่ love อีกหนึ่งยี่ห้อหนึ่งเซรั่มเลย เพราะว่า ใช้ดีมากแล้วหน้ากระจ่างใสขึ้นมากคือหน้าเนียนแบบรูขุมขนกระชับรูขุมขนบีบอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากคือถ้าสมมติเจ้าของแบรนด์มาดูคลิปนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่า skincare คุณดีมาก จริงๆทุกคนเนี่ยอ่าแรกเริ่มนะคะที่ลองใช้เนี่ยซื้อมาเป็นขวดเล็กสองขวดก่อน แล้วก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีจริงอะเราก็เลยทุ่มทุนค่ะ เพิ่มเป็นขวดใหญ่เลยค่ะหนึ่งขวด ซึ่งขวดใหญ่เนี่ยใช้ได้ประมาณสองเดือนเลย คือมันคุ้มมาก ตกวันละไม่กี่บาทเองทุกคนจริงๆตกวันละไม่กี่บาทเอง แล้วเนี่ยทุกคน skincare เป็นแบบ skincare ลดสิวที่ดีมากๆในดวงใจของเรารองจากรองจากแบบเซรั่มโซนนะคะ ทุกคนค่ะคือปังมากตัวนี้ คือน้องเขาเป็น skincare เนื้อใสๆเว้ยเนี่ยมันหมดแบบหมดจริงๆอะทุกคนน้องเขาจะเป็น skincare เนื้อใสๆเวลาเราบอกว่าหยดลงไปบนผิวหน้าอะไรเงี้ยมันจะไม่เหนอะหนะเพราะนี่เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันไม่เหนอะหนะนะคะ ทุกคนมันจะไม่เหนอะหนะมันซึมเลยแล้วแบบพอมันซึมเลยเวลาไปโดนแดดเนี่ยมันไม่มีความเหนียวทุกคนตัวเนี้ยคือปังมากจริงๆสำหรับแบรนด์ Love Potion ในการทำเซรั่มเอ่อลดสิวนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็จะมีตัวหนึ่งเดี๋ยวมาบอก ตัวนึงของแบรนด์ Love Potion นะคะ ทุกคนค่ะนั่นก็คือลดรอยนะคะเพราะเมื่อกี้ลดสิวไปแล้วก็คือจะเป็นลดรอยนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นครีมแคคตัสนะคะ ทุกคนค่ะนี่ นี่จ้ะ แคคตัสก็คือใช้ทั้งแบบซองแล้วก็แบบกระปุกนะคะ ทุกคนค่ะคือใช้ดีมาก น้องเขาอ่ะจะแตกต่างจากเซรั่มโซที่ช่วยลดรอยดำนะทุกคนค่ะ คือเซรั่มอ่ะมันก็คือเซรั่มไงของแบรนด์โซมันคือเซรั่มแต่พอตัวนี้มันคือแบบว่า ครีมค่ะทุกคน พอมันเป็นครีมแล้วมันช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆสำหรับน้อง Cactus Brand Love Potion ตัวนี้ฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆ เวลาเจด้ากดสิวใช่ไหมเราใช้น้องตัวนี้ปลอบประโลมอะหน้าคือแข็งแรงแบบว่าแข็งแรงขึ้นมากๆนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ช่วยลดรอยได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ skincare ลดรอยในปีนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็จะมีนี่ค่ะแบบซองก็คือ หกสิบเก้า บาท แล้วก็แบบนี้ก็คือ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนค่ะมานะคะทุกคนค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของการบำรุงริมฝีปากนะคะ ทุกคนค่ะบำรุงผิวหน้าแล้วก็ต้องบำรุงริมฝีปากกันสักนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะเจด้าจะใช้เป็นน้องนี่เลยค่ะ ทุกคนลิปมาร์กเมลอนนะคะ ทุกคนแบบซองจริงๆเจด้าใช้แบบกระปุกด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ไปหมดแล้ว ก็เลยซื้อแบบซองมาเพราะรู้สึกว่ามันพกพาไปไหนสะดวกนะเพราะมันมีฝาปิดแบบนี้ด้วยนะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเอ่อแก้ปากคล้ำแก้ปากดำทาแทนลิปได้เลย เพราะว่าสีของน้องเขาอะสวยมากทุกคนประหนึ่งลิปมัน แต่พอแห้งไปประหนึ่งลิป matte งงไหมคือดีมากทุกคนแล้วก็คือพอเราใช้เป็นแทนลิปได้ใช่ไหมมันก็จะช่วยในเรื่องของปากของเราให้ปากของเราอิ่มอมชมพูนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็อิ่มฟูนะแนะนำมากสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาริมฝีปากว่าแห้งกร้านหรือว่าริมฝีปากดำจากกรรมพันธุ์หรือว่าจากการสูบบุหรี่ใดๆก็ตามนะ แนะนำน้องตัวนี้เลยนะคะ ที่สำคัญถูกมากซองละประมาณ แปดสิบเก้า บาทนะคะ จบไปสำหรับ skincare นะคะ ทุกคนค่ะต่อมาก็คือจะเป็นหมวดหมู่ที่มันสำคัญมากอะไม่บอกก็รู้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือเขาเรียกว่า ช่วงของกันแดดนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะตะกุตะกะตะคิดตะคิดอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือจะเป็นช่วงของกันแดดนะคะ ทุกคนค่ะกันแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าบำรุงแทบตายไม่ทากันแดดก็วายวอดอยู่ดีนะจ๊ะจะบอกให้ก็กันแดดปีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ Best of the Year ในดวงใจก็คือจะให้เป็นสองยี่ห้อเลยสองยี่ห้อสองสูตรทั้งแบบ pure แล้วก็แบบผสมรองพื้นนะคะ ทุกคนค่ะมาดูแบบ pure กันก่อนเลย แบบ pure ในปีนี้นะคะ ยกให้เป็นกันแดดนี่จ้ะกันแดดขนมปังเลยนะคะ ทุกคนค่ะตื้อดึงเขาเป็นขนมปังเลย เพราะว่า ใช้ดีมากเป็นกันแดด pure ที่แบบคนเป็นสิวอะรู้สึกใช้แล้วไม่รู้สึกผิดอะพอใช้แล้วมันรู้ไม่รู้สึกผิดอะทุกคน คือมันบางเบา มันอ่อนโยน สมชื่อว่าเป็นกันแดดขนมปังเลยคำว่าขนมปังคือมันนุ่มมาก เนื้อครีมกันแดดนุ่มมากที่สำคัญเป็นกันแดด pure พอเป็นกันแดด pure เนี่ยใช้กี่ข้อนิ้วอะทุกคนมันก็ไม่มีความวอกไม่มีความลอย แต่ตัวเนี้ยไม่วอกไม่ไม่วอกไม่ลอยแล้วที่สำคัญยังให้ความผิวที่มันแบบสุขภาพดีอะใช้แล้วชอบมากๆจริงๆนะคะสำหรับน้องกันแดด pure ขนมปังขวดขนมปังขวดนี้ขนมปังหลอดนี้นะคะ ทุกคนค่ะยกให้เป็นกันแดดในดวงใจสำหรับ สองพันยี่สิบเอ็ด โลโอเคค่ะทุกคนค่ะต่อไปก็คือจะเป็นกันแดด อันที่สองในดวงใจของเราสำหรับปีนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือตุ๊ดุงเป็นกันแดดของ Love Potion นะคะ ทุกคนเป็นกันแดด Sunkist นะคะ จะบอกว่า Love Potion คือใช้ทุกอย่างเลยผลิตภัณฑ์เขามีกันแดดสบู่ล้างหน้า เซรั่มครีมฉันใช้หมดทุกอย่างจ้ะคือชอบมากสำหรับแบรนด์ Love Potion นะคะ ทุกคนค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดที่มันผสมรองพื้นนะคะ ทุกคนแล้วเป็นการผสมรองพื้นที่เป็นเนื้อแป้งทุกคนพอมันเป็นเนื้อแป้งพอเราทาใช่ไหมมันก็คือจะเกลี่ยง่ายมากชอบมากสำหรับกันแดดเนื้อรองพื้นนะคะ ทุกคนค่ะก็คือปีนี้ยกให้เป็นน้อง Sunkist ตัวนี้นะคะ ทุกคนทำไมจะได้ถึงใช้กันแดดสองตัวนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นกันแดด pure ทุกคนทาเท่าไหร่มันก็ไม่วอกไม่ลอยนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะกันแดด Sunkist ตัวเนี้ยทุกคนมันก็คือทาไม่วอกไม่ลอยเหมือนกันนะแต่จะรู้สึกว่าพอเราต้องการการปกป้องที่มันเยอะๆพอเราทาที่มันเยอะๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีสิทธิ์ที่มันจะวอกจะลอยได้นะคะ ทุกคนค่ะจะได้ก็เลยใช้เป็นน้องเอ่อขนมปังก่อนลองไปเลยแบบว่าฉ่ำๆทาไปเลยสี่ข้อนิ้วสองข้อนิ้วอะไรอย่างงี้เนาะแล้วพอเวลาเราอยากได้งานผิวเนี่ยก็คือทาเป็นกันแดด Sunkist ไปด้วยเลยก็คือจะได้ทั้งกันแดดทั้งบำรุงแล้วก็จะช่วยงานผิวได้ดีมากๆนะคะสำหรับน้อง Sunkist ตัวนี้น้องเขาเนี่ยจะมีแบบหลอดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าแบบเนี้ยคุ้มป่าคุ้มกว่านะรู้สึกว่าแบบมันถูกอะสองแค่สองร้อยหกสิบเก้าบาทเองนะคะ ทุกคนและขอปิดจ็อบแบบสวยๆงามๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือแบบพวกที่ช่วยบำรุงผิวหลังจากที่เราสครับนะคะ ทุกคนค่ะก็จะยกเป็นให้น้องมิชชี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะแน่นอนค่ะมิชชี่เพิ่งเปิดตัวไปแบบไม่กี่เดือน แต่ฉันก็คือใช้ฉันชอบมากๆใช้ไปสองขวดนะคะ ทุกคนค่ะ เออ <coughs> ใช้ไปสองขวดนะคะ ทุกคนน้องเนี่ยจะเป็นน้ำตบผิวที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสได้ดีมากๆแบบผิวกระจ่างใสคือช่วยได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือจะได้ขายอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ดีมากขวดละแค่ แปดสิบเก้า บาทเอง คือที่สำคัญเนื้อน้องเขาเป็นน้ำตบที่มันแบบว่าช่วยเร่งขาวทุกคนค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่หัวเชื้อทำให้พอมันไม่ใช่หัวเชื้อแล้วมันปลอดภัย มันไม่กัดผิว มันไม่อะไรผิวเราเลยนะ หยุดใช้ก็คือธรรมดาไม่มีอะไรค่ะโบเบเลย แต่ว่าถ้าใช้อย่างต่อเนื่องรับรองเลยว่าปังปังปังจริงๆนะคะสำหรับน้องน้ำตบผิวมิชชี่ของเรานะคะ ทุกคนที่สำคัญน้องเขาอ่ะเป็นเนื้อน้ำนะคะ ทุกคนพอมันเป็นเนื้อน้ำแล้วเนี่ยมันให้ความแบบว่าซึมไว แล้วอะไรที่มันซึมไวอะค่ะ ทุกคนค่ะเวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมไปเจอแดดที่มันร้อนๆของเมืองไทยแล้วเนี่ย มันจะไม่มีความเหนอะหนะเพราะมันซึมไปแล้วอะทุกคนตัวเนี้ยเป็นน้ำตบผิวที่ชอบมากสำหรับปีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เครื่องบำรุงผิวแล้วก็แบบเขาเรียกแบบ skincare ดูแลผิวดีกว่าในปีนี้คือต้องให้ยกเป็นบิชชี่เลยคือปังมากโอเคค่ะทุกคนค่ะนี่ก็คือจะเป็น skincare ทั้งหมดนะคะว่าจะเป็น skincare ผิวกายแล้วก็ผิวหน้านะคะ ทุกคนค่ะเป็น skincare ที่ใช้ซ้ำบ่อยมากในปีนี้นะคะ ที่กล่าวถึงมาจริงๆก็คือใช้เยอะกว่านี้แหละแต่ว่า มันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่มันโบเบอะทุกคนค่ะ อันนี้คือที่ยกมาพูดในคลิปนี้เป็น skincare ที่เราเห็นผลจริง เราใช้เราพึงพอใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยกมายกมาพูดนะคะ ทุกคนค่ะเผื่อใครที่บอกว่าเฮ้ยอยากไปลองใช้นะคะ ทุกคนค่ะอ้อจะบอกอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องด้วย skincare ที่จะได้ใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็น skincare จากออนไลน์นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากบอกว่าอยากซื้ออยากอุดหนุนตามนะคะ ทุกคนค่ะดูให้ดีๆนะคะ ทุกคนค่ะดูให้ดีๆเลยว่าเฮ้ยร้านนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่าเป็นของแท้หรือเปล่าดูให้ดีๆนะคะ ทุกคนเพราะของปลอมบางยี่ห้อคือเกลื่อนตลาดกันไม่ไหวเหมือนที่ซึ่งนมแพ้ล่าสุดก็คือได้ยินว่าแบบเออมีของปลอมขึ้นใหม่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเป็น skincare ออนไลน์นะคะใครอยากที่ซื้อใครที่อยากจะซื้อตามนะคะ ทุกคนค่ะดูให้ดีๆด้วยนะคะ ทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้จ้าด้วยให้เจด้าด้วยนะคะ ทุกคนใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ทุกคนค่ะก็ช่วงนี้จะพยายามอัปเดตหลายๆคลิปแบบเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ